สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปอยค่ะ
อีทค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนนะคะจะมาเชิญทุกๆท่านนะคะ ไปเที่ยวงานเปิดเมืองไตชิมอาหารไทยใหญ่นะคะ ซึ่งปีนี้ก็จัดเป็นปีที่ สิบหก แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
งานของเรานะคะจะเริ่มจัดตั้งแต่วันที่ หก ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ จนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ซึ่งในงานของเราก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะเราสองคนจะมาแนะนำสองกิจกรรมหลักด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ
โครงการกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวคืนภาษีสู่ท้องถิ่นค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งโครงการนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะ
ค่ะ
สำหรับของพี่อีทก็คือคืนภาษีสู่ท้องถิ่น
ใช่ค่ะก็
ที่ไปที่มาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ที่มาของโครงการนี้นะคะก็คือว่าเอ่อเนื่องจากว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะเป็นอุตสาหกรรมหลักที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยนะคะแล้วก็ซึ่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรานะคะก็เป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรมวิถีชีวิตของเอ่อชาวบ้านนะคะแล้วก็เอ่อกลุ่มชาติพันธุ์นะคะซึ่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรามีเอ่อทั้งหมดกี่ชาติพันธุ์คะ
เจ็ดชาติพันธุ์ด้วยกันนะคะ ก็คือมีความหลากหลาย แต่เราก็สามารถอยู่รวมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะ ค่ะ ความหลากหลายทางชาติพันธุ์แล้วก็วัฒนธรรมของแต่ละชนเผ่านะคะก็ทำให้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่จะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรานะคะซึ่งในวันนี้นะคะเราก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะที่จะมาเที่ยวในงานในวันที่หกถึงวันที่สิบธันวาคมนี้นะคะได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมโครงการแล้วก็ได้มีส่วนช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรานะคะค่ะ
ค่ะ โดยกิจกรรมของพี่อีทนี่คือเราจะมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
ก็หลักๆเลยนะคะกิจกรรมนี้เราก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวนะคะได้มีส่วนร่วมส่วนร่วมยังไงนะคะก็รวมไปถึงผู้ประกอบการโรงแรมที่พักด้วยนะคะได้มีส่วนร่วมในการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็คือผู้ประกอบการโรงแรมนะคะช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับ
อืม
นักท่องเที่ยวนะคะที่
ค่ะ
มาเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเวลาเขาเข้าพักในที่พักของผู้ประกอบการนะคะก็ขอให้เขาแชร์นะคะหรือว่าโพสต์นะคะเป็นรูปภาพไม่ว่าจะเป็นที่พักที่เขาพักอยู่นะคะในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเท่านั้นนะคะ
หรือสถานที่ท่องเที่ยวได้ไหมคะ
ใช่ค่ะสำหรับที่พักนั้นก็คืออาจจะเป็นหลักฐานในการเข้าพักในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะซึ่ง
อืม ค่ะ
อย่างเช่นเป็น หลักฐานการจองใบเสร็จรับเงิน หรืออะไรก็ตามที่บ่งบอกถึงแสดงให้เห็นถึงการเข้าพักตรงนั้น แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวก็เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็ที่ไหนก็ได้ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเรามีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อที่อยากจะให้ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้รู้จักจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรามากขึ้น
ค่ะ แม่ฮ่องสอนของเรามากขึ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้ผู้ประกอบการได้มีส่วนร่วม แล้วก็นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วม แล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราก็เป็นตัวกลางที่จะเชื่อมต่อระหว่างนักท่องเที่ยวกับผู้ประกอบการนะคะค่ะ แต่ว่าคุณปอยต้อง แชร์ที่พักที่เที่ยวนะคะค่ะ
อ๋อ ก็คือแบบว่าไปพักที่นี่ แล้วก็ไปถ่ายรูป
ค่ะ
แล้วก็โพสต์ลงใน Facebook TikTok Instagram ได้หมดเลย
ค่ะ ได้หมดเลยช่องทางโซเชียลได้หมดเลยค่ะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะเราก็ขอสงวนสิทธิ์ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอนทุกท่านนะคะ
อ๋อค่ะ
สมมุตินะคะ สมมุติว่า คุณปอยอะค่ะ
ค่ะ
เป็นนักท่องเที่ยวมาจากต่างจังหวัดใช่ไหมคะ ก็คือคุณปอยก็ไปรับใบงานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คุณปอยก็มีหลักฐานการเข้าพักนะ สมมุติว่าคุณปอย
เป็นใบเสร็จเหรอ
เป็นใบเสร็จหรือว่าเป็นเอกสารหรือว่าหลักฐานอะไรก็ตามที่ แสดงให้เห็นว่าเข้าพักที่โรงแรมนั้นๆในในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเท่านั้นนะคะ
อืม
ในช่วงวันงานก็คือในช่วงระหว่างวันที่หกถึงวันที่สิบธันวาคมเท่านั้นค่ะ
เท่านั้น อ๋อ
ค่ะ ซึ่งสมมติว่าคุณปอยมา แต่ว่าคุณปอยมีใบเสร็จแค่ใบเดียวนะคะ แต่ว่าคุณปอยนอนสองคนเงี้ยค่ะ แต่คุณปอยต้องร่วมกิจกรรมทั้งสองคนก็จะได้หมวกคนละใบนะคะ
อ๋อ
ไม่ว่าจะนอนที่ไหนก็ตามนะคะ ก็จะได้คนละใบอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องมีอ่าราคาอะไรไหมคะว่ากำหนดขั้นต่ำอะไรไหม
อ๋อไม่มีค่ะก็คือแค่แสดงให้เห็นว่าได้พักในโรงแรมที่พักในจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แค่นี้ก็สามารถรับหมวกสวยๆแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะเราก็ทำหมวกไว้สองสีนะคะ ซึ่งปีนี้สวยมากค่ะ เป็นสีฟ้าเออนี่สีกรมนะคะ เป็นสีกรม แล้วก็ที่คุณปอยใส่จะเป็นสีเทานะ เทาควนบุหรี่นะคะค่ะ
สวยค่ะปีนี้
สวยไหมคะ
ค่ะแต่เอ๊ะสังเกตดูว่าเลขหนึ่งห้าศูนย์คืออะไรคะคุณวิทย์
อ๋อหนึ่งห้าศูนย์บนหมวกนะคะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนจะครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ซึ่งในในงานเปิดเมืองไตเราก็เลยร่วมเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราด้วยในในวันนี้งานเปิดเมืองไตในปีนี้เราก็เลยมีคอนเซปต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแม่ฮ่องสอนค่ะตรงจุดที่กิจกรรมแลกหมวกนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นจุดถ่ายรูปเลยนะคะ ซึ่งเป็นดอยผาตั้งนะคะ ซึ่งอันนี้เราจำลองดอยผาตั้งมาตั้งไว้ในงานเลยนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะคะ แต่จริงๆแล้วในงานเปิดเมืองไตเรามีการชมวิถีชีวิตของชาวบ้านด้วยนะคะ ซึ่งจะอยู่ตรงโซนอีกอีกด้านหนึ่งนะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีคนมา present อีกทีนึงนะคะว่ามีชนเผ่าอะไรบ้างวิถีชีวิตของเขาเป็นยังไงอย่างนี้นะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็สำหรับกิจกรรมของปอยนะคะก็จะเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะซึ่งมีด้วยกันสองกิจกรรมย่อยนะคะคือที่หนึ่งก็คือกิจกรรมกดไลค์กดแชร์เพจนะคะก็คือเป็นการเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวทั้งคนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาจากจังหวัดอื่นนะคะมาช่วยกันแชร์มาโปรโมทจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราค่ะ
ค่ะ ก็นั่นหมายถึงว่าทุกคนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ใช่ไหมคะ
เข้าร่วมได้ค่ะ
ค่ะ
โดยที่เราปีนี้นะคะเราจะทำเพจกินนอนเที่ยวแม่ฮ่องสอนนะคะ จุดประสงค์ของการทำเพจนี้ก็คือว่าเราจะรวบรวมที่กินที่เที่ยวที่นอนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
ค่ะ
เพื่อเป็นข้อมูลให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราค่ะ
ค่ะแล้วก็กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งอะไรคะ
เป็นกิจกรรมบิงโกนะคะ ลักษณะก็คือการเล่นบิงโกนั่นเองค่ะ แต่จะเป็นบิงโกที่มีสาระความรู้นิดนึง ก็คือเราจะเป็นแบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็เรื่องประเพณีวัฒนธรรมในจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมที่ทดสอบความรู้ว่าเรามีอ่าความรู้รู้จักแม่ฮ่องสอน
ใช่ ความรู้ด้วยแล้วก็ใช้ดวงด้วยค่ะคือถ้าใคร่แบบมีเยอะก่อนก็คือชนะแล้วก็ได้รับของของที่ระลึกไปค่ะ
ใช
แต่สำหรับของที่ระลึกที่จะมอบให้กับนักท่องเที่ยวนั้น เดี๋ยวต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นอะไรขออุบไว้ก่อนค่ะ
ค่ะซึ่งกิจกรรมนี้ก็เป็นการทดสอบด้วยนะคะว่ารู้จักแม่ฮ่องสอนมากแค่ไหนนะคะซึ่ง
ใช่ค่ะ
อันนี้เราทั้งสองคนก็เชิญชวนนะคะเชิญชวนทุกคนนะคะก็มาเที่ยวชมงานกันนะคะแล้วก็ในงานก็จะมีการให้คูปองชิมอาหารไทยใหญ่ด้วยนะคะซึ่งท่านสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ตามที่ระยะเวลาที่ที่ตามเวลาที่คุณปอยพูดเมื่อกี้คือ
ใช่ค่ะ ที่ค่ะก็เริ่มตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคมนะคะ จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมค่ะ ก็คอนเซปต์ของเราคือชิม ชม ช็อป แชะ และก็แชร์นะคะ ก็คือครบรสค่ะมางานของเราที่เดียวคือสามารถได้ครบทุกอรรถรสเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ท่านสามารถเข้าไปเที่ยวชมแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆได้นะคะซึ่งในงานเราจัดได้ยิ่งใหญ่มากอลังการมากเลยค่ะถ้าท่านไม่ได้มาถึงแม่ฮ่องสอนแล้วแต่ท่านไม่ได้เข้าไปในงานถือว่าพลาดมากเลยนะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะแล้วก็ในวันนี้เราก็มีข่าวประชาสัมพันธ์เนาะมีกิจกรรมที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับทุกคนได้ได้รับรู้ว่าอบจ.เราจัดกิจกรรมอะไรบ้างในช่วงเดือนธันวาคมนะคะแล้วก็ขอเชิญติดตามนะคะรายการอบจ.สร้างสังคมอุดมสุขขององค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วยวันนี้เราทั้งสองคนก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ